โอ้ยมีอุ่น มาดูครับ
ไป
ตอนนี้มันมีกิจกรรม ถีบเรือด้วยนะ
เขามีโรงแรม
มีที่พักด้วย
มีคนไปอยู่
อันนั้นอยู่กลางน้ำด้วยอุ่น
ไปน้ำคือ
ที่พักกลางน้ำ
แล้วเรือตรงนี้
นั่นขึ้นตรงนั้น นู่น ขึ้นตรงนู้น ไอ้อุ่นนอนสบายเลยนะ
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวออกก่อน เจ็บตัว
<laughs> อุ่นจะให้อาหารปลาเหรอ ค่อยๆเท ค่อยๆเทนะ โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
ต้องให้ไกลๆลูก
โอ้โห ได้ได้
เฮ้ยมาครับเป็นยังไงวะเนี่ย อุ้ยแม่อยาก
อุ่นเทเลย
ปลาหมอคางดำ
ปลาหมอคางดำก็มา
เออมีปลาคาร์ฟสีเดียวเลี้ยงด้วย
<laughs> ปลาหมอคางดำก็มาเหรอ
มั่วปลาคาร์ฟด้วยปลานิลด้วย ปลาคาร์ฟใหญ่
แบบนี้ตีไปนั่งอย่างนั้นไปนั่งอย่างนั้น
ปลาคาร์ฟใหญ่
อ่าแบบ สลาอย่ากระโดดสิลูกอย่าประมาท
ได้มา อยากกินน้ำเปล่า
โอ้น้อยอุ่นทำอะไรเนี่ย
นั่ง
ขับรถอีกแล้ว
เราต้องไปตรงนี้อีก เราจะไปดูเขากันแล้วเราก็จะ ไปเดินสะพาน
อันนี้เป็นที่พักกลางน้ำเลยเมื่อกี้นะ เราเดินจากตรงนี้
เข้าไม่ได้เอาอุ้จะเดินไป
เดี๋ยวเดินไปนะ อืม อุ่นว่ายน้ำไม่เป็น
อุ้ยแม่เขาว่ายน้ำตรงนั้นได้
อุ่นต้องเอาอันนี้ไปเล่น <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศจากตรงฝั่งนี้นะ ดู เป็นคาเฟ่อยู่กลางนาเลย มีเรือเป็ดด้วย น้ำเป็นสีฟ้าเลย โอ้ยอุ่นจะขับรถไปไหนเนี่ย
ไม่รู้หรอก
ไปครับ สตาร์ทยัง สตาร์ทยัง
เอ้ยมีคนนมอ่ะ
<laughs> กล่องนมก็มา
ตัวนั้นมาก
ไอ้อุ่น ทำอะไรเนี่ย
น้ำนอน
ระวังไม้หล่นนะคะ ไปอุ่น ไม่รู้
ไม่มี
ก็เธออย่ามาขวางสิ
วันนี้เราจะมาวาดรูปอะไร
แป๊บนึงกำลังตั้งใจอยู่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่บ้านสวนแปดแปดนะคะ
อีกแล้ว
เหนื่อยจัง
ตอนนี้เรามาระบายสี อันนี้ใครนั่ง
ไม่มี
เนี่ยไม่ใครจะนั่ง
ไม่มา
วาดเลย
มาเลยนะคะ ว้าวว้าวไฟหายไปแล้ว
อีกอันหนึ่งด้วย
นั่นด้วยเหรอ
ทุกอันเลย
อันนี้น่าจะโรยๆนะ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ให้เด็กน้อยกินเล่น
พอแล้วพอแล้ว
โอเค อ่ะ
อุมีดาริจังเอาทีละคนได้ไหมเจ็บ
คุณทำอะไร
เล่นน้ำค่ะ
ทำไม